จ้าสวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นนิเคอิจ้ะของวันที่1พฤศจิกาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะถึง2รอบถึงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายจ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซอล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องซอล ชาแนลอีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะของหุ้นนิเคอิที่เราให้ไปวันที่1พฤศจิกาเนาะว่าผลออกตัวใด จากกลับไปเบิ่งผลรอบเช้าก่อน รอบเช้าเราก็ให้ไปฟัน6วิ่งรูด7กับ6ผลที่ออกมาบนออก815ล่างออก46จ้ะเฮากับเข้าล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูด6จะออก46เป็นจังไดแน่นอนจากผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนล พากันได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ กะเบิ่งผลรอบเช้าไปแล้วเนาะจ้ะเนาะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับผลรอบบ่ายว่าออกตัวใดจ้ะ สำหรับรอบบ่ายเฮาก็ให้ไปฟัน7วิ่งรูด8กับ7ผลที่ออกมาบนออก708ล่างออก39เฮาก็เข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูดเลยเนาะจ้ะก็ออก708เป็นจังไดแน่เนาะจ้ะสำหรับรอบบ่ายเฮาก็เข้าบนกันไปเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูด ก็ดีใจนำเนาะจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปน้องซ่อนแล้วก็เอาไปเป็นแนวทาง ก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้วจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับหวยหุ้นนิเคอิวันที่2พฤศจิกายนเนาะจ้ะเนาะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เนาะจ้ะก็ไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิจากของวันที่2พฤศจิกายนเนาะจ้ะเนาะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้งสองรอบคือเก่าจ้ะถึงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายจ้ะเฮาก็มาเบิ่งแนวทางของรอบเช้ากันก่อนเลยเนาะจ้ะเนาะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดจ้ะ สำหรับรอบเช้าจ้ะก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่น8 กับเด่น9จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน8วิ่งรูดก็ให้9กับ8จ้ะ เฮากลับไปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะตัวเน้น ตัวรองกับตัวรองเนาะจ้ะเนาะก็มาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้83 84 85 86จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะตัวรองก็ให้93 94 95แล้วก็96จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวเนาะจ้ะก็ให้เล่นไปกลับนำจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อเนาะจ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางของรอบเช้าไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่าย ว่ามีตัวเลขแนวทางให้ตัวใดจ้ะ สำหรับแนวทางรอบบ่ายเนาะจ้ะ ก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น0กับเด่น1ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน0วิ่งรูดก็ให้1กับ0ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้03 04 05 06จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้13 14 15 16จ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมื้อเนาะจ้ะเฮาก็จะเน้นย้ำเสมอตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเล่นกันเบิ่ง เป็นได้แน่นอนจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่2พฤศจิกาไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ ทั้ง2รอบทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่าย เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า